สวัสดีแฟนๆ วอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ดูเดือดไปเมื่อคืนนี้นะครับนั่นก็คือ Sariyer ปะทะกับเยซิยุสนะครับทำไมถึงดูเดือดก็เพราะว่าเป็นเกมที่สาวไทยอีกคนหนึ่งอย่างชัชชุอร โมกศรีนะครับก็ได้มีการ เดินทางไปร่วมทัพกับเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แฟนๆรอลุ้นการลงสนามของชัชชุอรเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก่อนเกมจะเริ่มขึ้นนะครับทางข่าวของลีกตุรกีก็ได้มีการพูดถึงชัชชุอร โมกศรีนะครับซึ่งพร้อมที่จะลงช่วยทีมของ Sariyer ก็เป็นทำให้แฟนๆชาวไทยของเรายิ่งลุ้นหนักไปกันใหญ่นะครับจนสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เห็นฟอร์มการเล่นของชัชชุอรในที่สุดนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับเราจะมา reaction กันนะครับว่า Sariyer กับเยซิยุสเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผลการแข่งขันก็คือ Sariyer ชนะไป 3-2 นั่นเองนะครับ เราไปติดตามเซตแรกกันเลยนะครับเซตแรกถือว่าเยซิยุสทำได้ดีกว่านะครับสามารถที่จะเอาชนะและก็เล่นเกมบุกที่ดีกว่านะครับทำให้เกมทั้ง2ทีมนี้ก็ยังสูสีอยู่นะครับชนะแต้มไปประมาณ 15-17 ทาง Sariyer เองนะครับจึงมีการเปลี่ยนบุมบิมชัชชุอร โมกศรีลงสนามแต่บอลแรกของทีมก็ไม่เป็นใจนะครับทำให้ เล่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะตีผ่านหรือว่าบุกต่อได้นะครับจนทำให้แต้มห่างออกไปเป็น 15-21 นะครับบุมบิมก็ต้องถอนตัวออกมาเนื่องจากว่าไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ในขณะที่เกมรับเกมบอลแรกนะครับของทีมไม่ดี หลังจากนั้นนะครับจู่ๆเกมเสิร์ฟของ Sariyer ก็กลับมาเล่นงาน เยซิยุสไปจนทำให้เกมกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับจนขยับมาเป็น 21-25 แต่ก็ตามไล่ไม่ทันนะครับแล้วก็แพ้ไปในเซตแรก หลังจากนั้นนะครับเกมในเซตที่2ก็เริ่มขึ้นดูเหมือนว่าทั้ง2ทีมเล่นได้สูสีนะครับในช่วงต้นเซตจนแต้มอยู่ระหว่าง 6 และ 7 นะครับทาง Sariyer ก็ทำแต้มรัวติดต่อกันลากยาวไปเลยนะครับเซตนี้เพียวแล้วก็เพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะหมายเลข 9 นะครับก็เล่นได้ดีสมกับเป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ยังเล่นเด่นนะครับในเรื่องของบอลเสิร์ฟในเซตนี้นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นไม่ได้แล้วก็ผิดพลาดเองซะส่วนใหญ่นะครับถือว่าบอลเสิร์ฟของ Sariyer ทำงานได้ดีนะครับในเซตนี้จนจบสกอร์เอาชนะไปได้ 25-14 และเกมเซตที่ 3 ก็เริ่มขึ้นนะครับ จากเซตนี้นะครับจะเห็นว่าเกมบุกและก็บอลเสิร์ฟของทาง Sariyer ก็ยังเล่นงานเยซิยุสอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีแต้มที่เล่นกันยาวๆให้เราเห็นหลายแต้มเหมือนกันนะครับและก็เกมก็ยังคงเป็นทาง Sariyer นะครับแล้วก็สามารถคุมเกมได้ดีกว่าจนเอาชนะไปได้ 25-17 ส่วนเซตที่4นะครับเกมของ Sariyer ผิดพลาดต้นเซตโดยเยซิยุสนะครับเล่นบอลเสิร์ฟแล้วก็เกมบุกที่หนักแล้วก็คมกว่าทำให้พลาดไปเองนะครับแต้มถึง0-6นะครับเกมนี้เป็นของเยซิยุสนะครับเกมแก้ไม่ได้เลยนะครับจนสุดท้าย แต้มมาอยู่ที่7-16ทางทีมงานของ Sariyer เองก็ตัดสินใจส่งบุ๋มบิ๋มชัชชุอรลงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้คิดว่าทีมงานน่าจะคิดถึงผลแพ้ชนะแล้วนะครับสำหรับเซตนี้แล้วก็เลือกที่จะให้ชัชชุอรลงวอร์มแล้วก็ซ้อมกับทีมไปในตัวแต่ความสุดของชัชชุอรที่เราเห็นนะครับก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยของเราผิดหวังเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าสมใจอยากที่แฟนๆรอคอยกันนะครับและก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทำได้ถึง2แต้มนะครับจากบอลหัวเสาแล้วก็บอลบล็อกเดี่ยวเกมก็กลับมาดีนะครับในช่วงปลายเซตบุ๋มบิ๋มแล้วก็เพียวอัจฉราพรก็เล่นในสนามคู่กันนะครับแต่ก็ไล่ตามไม่ทันเพราะว่าเยซิยุสก็สามารถที่จะเอาชนะไปได้นะครับทำให้เกมนี้แพ้ไป15-18นั่นเอง ส่วนเซตสุดท้ายนะครับเซตที่5สุดท้าย Sariyer ก็ต้องมาแข่ง5เซตอีกครั้งนะครับในนัดที่2เหมือนต้องการเอาใจแฟนๆชาวไทยที่อยากดูนานๆนะครับอันนี้แซวเล่นนะครับ เกมในต้นเซตนะครับก็จะดูเหมือนว่าทั้งคู่นะครับเล่นเกมได้สูสีมากๆจนแต้มเป็นเท่ากันนะครับ6-6ก่อนที่ทาง Sariyer นะครับจะทำเกมได้ดีกว่าแล้วก็เอาชนะได้แบบ ทำให้แฟนๆหายใจโล่งท้องไปได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าเอาชนะไปได้3-2นะครับสกอร์ที่เกิดขึ้นในเซตแรกนะครับก็จะเป็น 21-25 25-20 25-14 ในเซตที่2นะครับแล้วก็ 25-17 ในเซตที่3แล้วก็ 18-25 จบด้วย 10-15 ในเซตที่5นะครับก็ทาง Sariyer ก็สามารถเอาชนะได้2นัดนะครับในการแข่งขันลีกใหญ่ของตุรกี จากเกมที่จบลงไปนะครับเราก็จะเห็นความแข็งแกร่งของเพียวอัจฉราพรมากขึ้นนะครับเกมเวิร์กทีมเวิร์กที่ดูแล้วเข้ากับทีมได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนชัชชุอรที่เพิ่งไปร่วมทีมได้ไม่กี่วันนี้นะครับก็ทางทีมก็คงจะมีการวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเมื่อเจอเกมที่ใหญ่ที่ดุดันแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ ตัวหลักของทางลีกตุรกีเนี่ยการที่มีผู้เล่นแค่เพียวอัจฉราพรแล้วก็หมายเลข9นี้คงจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นนะครับการเสริมชัชชุอรโมกศรีเข้าไปอีกคนหนึ่งจะทำให้เกมดูมีอะไรมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ฟอร์มที่ได้เห็นนะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจเกมอยู่แล้วว่าการที่จะไปรวม ทีมแค่วัน2วันจะเล่นได้แบบซ้อมกันมาเป็นเดือนก็คงเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะครับใจเย็นๆนะครับรอดูฟอร์มชัชชุอรที่เราเห็นอยู่แล้วว่าการเล่นของชัชชุอรเล่นได้หนักแล้วก็เล่นได้ คมอย่างที่อยู่ในสโมสรหญิงที่เห็นผ่านมาเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้อยากให้แฟนๆใจเย็นๆรอก่อนก็เชื่อว่าทางชัชชุอรนะครับสามารถที่จะมาช่วยเกม Sariyer ได้ดีกว่าที่เราคิดแน่นอนนะครับ สำหรับอนาคตของ Sariyer นะครับในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากได้เห็น2เกมที่ผ่านไปนี้ก็เชื่อว่าทั้งบุ๋มบิ๋มแล้วก็เพียวแล้วก็หมายเลข9นะครับก็น่าจะช่วยเกมช่วยทีมได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตที่เห็นชัดนะครับก็ มีโอกาสที่ Sariyer เองนะครับจะสามารถอยู่กลางๆของลีกได้หลังจากจบฤดูกาลไปก็ต้องรอลุ้นกันนะครับเพราะเชื่อว่า ในฤดูกาลนี้นะครับผลงานของ Sariyer ก็น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเป็นท้ายตารางอย่างแน่นอนก็ฝากแฟนๆนะครับวอลเลย์บอลของ ชาวไทยแล้วก็ตุรกีเองนะครับที่ร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองคนที่เป็นผู้เล่นจากทีมชาติไทยของเรานะครับและก็ที่สำคัญนะครับเกมเมื่อคืนนี้นะครับทางข่าวของตุรกีก็มีการพูดถึงว่าโอ้เป็นไปได้ไงนะครับทีม Sariyer กับเยซิยุสที่มีการไลฟ์ทาง YouTube นะครับมีผู้ชมถึง 40,000 กว่าคนนะครับและก็อยากบอกเลยว่านั่นคือพลังของชาวไทยนะครับที่ร่วมเชียร์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนนะครับก็อยากให้ติดตามแบบนี้ไปเรื่อยๆก็หวังว่าอนาคตนะครับสองสาวไทยของเราจะมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็สมกับที่เรารอคอยอยากเห็นไปโอลิมปิกนะครับยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ในข้างล่างคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ